สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ20 กันยายน 2564 นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่ เดอะบอททอมบูได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับบอกว่าผมไม่สนหรอกก้าวไกลหรือเพื่อไทยเรื่องการเมืองมันซับซ้อนและตลกดีนะในขณะที่เขาทะเลาะกันมีนักศึกษาคนหนึ่งผู้ที่เชื่อในอุดมการณ์ติดคุกเพราะกล้าพูดความจริงแทนความในใจของผู้ถูกกดขี่ทั้งหลายที่ไม่เคยแม้แต่จะกล้าส่งเสียงในที่แจ้งหนุ่มน้อยคนนี้ชื่อเพนกวินพริชชีวรักษ์ ผมไม่ได้เชียร์ก้าวไกลนะแต่ผมเคยถามกวินว่ามึงจะลงเล่นการเมืองใช่ไหมกวินมันตอบว่าไม่เคยคิดเลยพี่ผมอยากเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ล้านนานั่นคือความฝันของผม ผมถามต่อว่าแล้วนักการเมืองที่มึงชอบอ่ะตอนนี้มีใครมีไหมมันตอบว่าพี่เจี๊ยบอมรัตน์ สำหรับผมการเรียกร้องครั้งนี้มันมีค่ามากกว่าผลประโยชน์นานาประการโควต้าสสที่ใช้ในการประกันตัวต้องยกให้ก้าวไกลแต่ก้าวไกลก็ขี้เหนียวกลับกันเป็นเพื่อไทยที่สู้ไปกราบไปที่คอยสนับสนุนเงินทุนบ้าง บทความนี้อาจดูดิบไปหน่อยไม่มีแหล่งอ้างอิงและเชื่อถือไม่ได้ให้คิดว่าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งแต่ผมแค่จะบอกว่าคนจริงอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยวกับนโยบายของสังกัดเพราะการใช้โควต้าประกันตัวเด็กมันคือเรื่องของความเป็นมนุษย์และถึงไม่มีเงินทุนสนับสนุนหรือโควต้าสสที่ใช้ประกันตัวผมไม่สนใจพวกผมสู้ด้วยใจและอยากเห็นอนาคตที่ดีกว่าเพื่อมวลชนมันบริสุทธิ์มากกว่าทุกสิ่งแฮชแท็กปล่อยเพื่อนกูนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน แอมมี่ นะครับ The Bottom Blue หรือว่าชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นั้นเนี่ยครับได้โพสต์ Facebook เอาไว้ ดังนั้นเนี่ยเห็นชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยครับท่อน้ำเลี้ยงที่แอมมี่พูดถึงนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ส่วนหนึ่งนั้นมาจากพรรคเพื่อไทยส่วนใน ของก้าวไกลนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นส่วนที่คอยดำเนินการจัดการในการที่คอยประกันตัว บรรดาผู้ที่ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยนะครับดำเนินคดีกันไป ดูครับคุณผู้ชมครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับทางด้านพรรคเพื่อไทยนั้นจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้หรือไม่นะครับเพราะว่านี่เป็นการพูดโยงพูดถึง พรรคเพื่อไทยแบบชัดเจนที่สุดนะครับว่าคอยสนับสนุนเงินให้กับบรรดากลุ่มผู้ชุมนุม ในการเคลื่อนไหว ในเวลานี้ครับ